เธอคือเทวดาเทวดาเทวดา
มีแผนอีกแล้วสิ นี่พี่มะ อย่าไปทำอะไรร้ายๆอีกนะ
เสียใจนะฉันทำแน่นอนอ่ะ
อะไรอะไรอะไรมะทำอะไรมีอะไรเหรอ
ผมระวังประตูหลังให้พี่อยู่ครับ
ระวังประตูหลัง
สงสัยว่าไอ้นายคนนี้มันจะไม่แมนครับพี่
ฮะเหรอ
กลัวว่าประการด่านสุดท้ายของท่านชายจะเป็นอันตรายเหรอครับ ระวังก้น กบนะครับ
อ๋องั้น ไปนั่งพักก้น กบก่อน
ระวัง ระวังน่ากลัวอยู่น่ากลัวอยู่ คือเรายังไม่รู้ประวัติคุณเลยครับคุณแอนดี้ครับ ไม่ทราบว่าเรียนที่ไหนครับแล้วก็บ้านอยู่ที่ไหนทำอะไรทำงานอะไรแล้วว่างๆมีงานอดิเรกไหมแล้ว
น้องมะตกลงน้องมะจะแต่งงานกับเขาหรือเขาจะแต่งงานกับไอ้ปื๊ดงงกัน
ผมจบจาก ออกฟอร์ด
ออกฟอร์ด
ออกฟอร์ดเป็นสาขาหนึ่งของออกฟอร์ด เรียนแต่ชายล้วน
ชายล้วน
แล้ววันไหนว่างๆผมก็ชอบไปฟิตเนส แล้วก็เข้าซาวน่า
ฟิตเนสซาวน่า
สวรรค์ของชาวเกย์
น้องมะอาจจะไม่ใช่ก็ได้มั้ง โอ้โห
นี่ร้อนจังเลยนะครับ
วายไม่ใช่ได้ยังไงพี่ดูสิเห็นไหมโอ้โหแหวกผมเนี่ยนิ้วนี่กรีดลายฟ้อนเล็บเป็นสาวเชียงใหม่เลยดูสิ
พลอยใส
ใส
ขอตัวเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ ห้องน้ำอยู่ไหนครับพี่
อ๋อก็เดินตรงไปทางนั้นแล้วก็เลี้ยวไป
ครับ
พี่เอสให้เขาไปตรงนั้นเดี๋ยวเขาก็รู้หรอกว่าคุณภาษาอยู่ตรงนั้นน่ะ
เออว่ะ
คุณพี่มาครับ ไปด้วยกันไหมครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับขอบคุณมากเลยครับเต็มที่เลยครับตามสบายครับส่วนตัวดีเชิญครับเชิญครับ
เฮ้ยพี่มะทำไมไม่ไปกับเขาอ่ะ โอ้โหไม่ได้อย่างใจเลยอ่ะ
ผมช่วยนะครับ
อุ้ยเต็มเต็ม แอนดี้ คุณปล่อยคุณพลอยสายลงเดี๋ยวนี้เลยนะ
แอนดี้
ถ้าผมปล่อยพลอยสายตอนนี้ เขาก็หลังหักกันสิครับ
งั้นขอต่อเวลาอีกสัก10 นาทีเถอะค่ะ
ลงดีกว่าครับผมเมื่อยแล้ว ทำไมคุณต้องหลบหน้าผมด้วย
ฉันหลบหน้าที่ไหน
แต่ไม่อยากเจอ
ใช่ คือฉันแค่อยากจะแสดงให้เห็นว่าฉันเนี่ย ไม่นิยมการคลุมถุงชน แต่ไม่ได้หลบหน้า
เปิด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 ไงกันเนี่ยเห็นกับตาเลยทำไมมาอยู่ด้วยกันน่ะไหนแกบอกว่าให้บอกเขาว่าแกไม่อยู่เพราะว่าจะได้หลบหน้าเขาไง
ทำไมต้องพูดทุกเรื่องด้วยอะ ฮะ คือ
เอาละครับ ผมเข้าใจแล้ว เอาไว้ ถ้าคุณอยากคุยกับผมเมื่อไหร่ ก็บอกผมมาก็แล้วกัน
เฮ้ยแต่คุณแอนดี้คะคุณ
เร่เข้ามาเร่เข้ามาโปรโมชั่นวันนี้ซื้อ4 ขวดแถมทันที
ฟรี1 ขวด
ถุงก๊อบแก๊บ1 ใบเอาไว้หิ้วกันของหนัก
ให้มันลงทุนกว่านี้หน่อยก็ไม่ได้ถุงผ้าลดโลกลงลดร้อนก็ยังดี
โอ้เดี๋ยว นี่ยังไม่เลิกขายของที่ทดลองแล้วไม่ได้ผลอีกเหรอ
เฮ้ยจ๊อบแกทดลองแล้วไม่ได้ผลเหรอ
เปล่ายังไม่ได้ลอง
มาโวยวายไหมวันนี้ไม่ได้ลองเนี่ย
แหมก็เอาเถอะถึงไม่ได้ลองก็รู้นะว่าไม่ได้ผลน่ะ
คนเข้าคิวซื้อถล่มทลายนี่ไม่ได้ผลได้ไงวะมึงไม่ลองไม่มีวันรู้เลยจ้ะ
ก็ลองไปมันก็เสียเวลาเปล่าวะสิ
ก็เพราะไม่มีเงินซื้อไงถึงไม่ได้ลอง
นี่มันมีอุดมการณ์จริงหรือเปล่าเนี่ย
อย่างนั้นมึงรีบหุบปากเน่าๆมึงเลยนะกวงให้มึงใช้ฟรีเอาบุญ1 ขวดก่อนกันได้
โห คนเราเนี่ยมันต้องเปิดใจรับกับสิ่งใหม่ๆ ใช่ไหม
ที่แท้ก็เห็นแก่ของฟรี
เป็นพวกแอปแมนจริงเหรอ
ก็จริงสิครับพี่เพชรไอ้พวกเนี้ยนะมันจะชอบหลอกผู้หญิงเนี่ยให้มาแต่งงานบังหน้าเพื่อที่ปกปิดความอับอายของมันเอาไว้
แต่งกับไอ้ปื๊ดเนี่ยเหรอ มันบังความอับอายได้ตรงไหนวะ
อายเรื่องอะไรกันเหรอครับ หรือว่าอายที่หน้าตาไม่ดีเท่าผม ไม่เอานะบุญทำกรรมแต่ง ขี้เหร่ก็คนนะครับ
หลอกด่าเขาเนี่ย
หลอกด่าชัวร์ๆพี่ม้าแต่ว่าอดทนไว้นะไม่งั้นเดี๋ยวเสียแผน
แผนอะไรสาธุ
ไม่มีอะไรครับ <laughs> ไม่มีอะไรเลย
พี่เพชรครับ โทรตามผมกลับมาทำไมเหรอครับ หรือว่าคิดถึงผม
ไม่ได้ อย่าต้องตามอย่าต้องตาม
ที่พี่เพชรโทรเรียกนายให้กลับมาเนี่ยนะ ก็เพื่อที่ต้องการถามให้แน่ใจว่านายเนี่ยมั่นใจแค่ไหนที่จะแต่งงานกับคุณพลอยใสเนี่ยฮะ
ไม่แน่ใจ
อ้าว
ไม่แน่ใจ ไม่มาหรอกครับ มีเรื่องจะถามแค่นี้ใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นผมลา
เฮ้ยตกลงเป็นตุ๊ดเปล่า
นี่พี่เพชรเรียกผมเป็นตุ๊ดเหรอ
อ๋อไม่อย่างนั้นหรอกคือก็แค่ถามเล่นๆว่าเป็นหรือเปล่าอุ้ยหนูวิ่งมาหนูวิ่งมา หนู ชัดเลยไอ้พวกตุ๊ด
หนูอยู่ไหนอ่ะถ้ามานะจะเหยียบให้เละเลย
โอ้โห สุดยอด แมนมากเจ๋งจริงๆอย่างนี้เดี๋ยวถึงจะเป็นว่าที่น้องเขยเอางี้งั้นเดี๋ยวให้นั่งรอไอ้ปื้ดเลยละกันนะน้องเขยของพี่
ดีครับ
โอ้โหเอาอีกแล้วที่บ้านหลังนี้นะแปลกๆเวลาแบบว่าปล่อยเอาไว้สักวันสองวันนะแมงมุมชอบมาชักใยดูดิตัวแม่มันตัวเบ้อเร่อเลย
แมงมุมตัวใหญ่ด้วย ตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่ด้วย
แอนดี้
คือเทวดาเทวดาเทวดา